มันน่าสิแม่นว่างนี่เด้อถ้ำเรือดำน้ำอิหยังน่ะจำบ่ผิดเด้อ
โอ้ยมันงามเลยเด้อ้าย
ว่า
เป็นเรือดำน้ำบักใหญ่น่ะ
โอ้โหแล้ว ตามหาเรือดำน้ำ
เราจะไปตามเฮียดำน้ำ
จำบ่ได้อยู่ซ้ายมือนี่ล่ะ
สั่นลงไป
ฝั่งนี้บ่ ฝั่งนี้บ่
แยกย้ายแยก
คิดว่าเด้โอ้มีหยังบ่ปอนบุ้ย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 
อิหยัง
เกือบตาย
ผู้ ผู้ใด
สู
ผู้ใดตก
ง <laughs>
ผู้ใดตก
คุณ
ดัง
กระจอกโอ้
เกือบตายว่ะเลือดบกยาวๆแม่น
ยังมีคนบ่ คนบ่
ทีหนึ่ง
เบิ่ง
เดี๋ยวก่อนเด้อ หากันไปก่อนเด้อ
เดี๋ยว
อืม
หาหมวกก่อน
อยู่เนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้อ้ายมาไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บของก่อน มันอยู่หันละ
ได้
เก็บของก่อน เดี๋ยวไป
มียาทาน้ำขาวบ่
เอามาเลย ท้องอืดท้องเฟ้อกันนะช่วง
มาแล้วมันหาข่อยแล้ว สวยเนี่ย
ทางไหน
เฮ้อ
ทางไหนวะ
นี่นี่นี่ ไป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 โฮมกัน
มาติว โอ้ยพุ่นบ่ไม่ได้ได้กำลังไป
ไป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 โฮมกัน
กำลังไปกำลังไปเอามันของเลยระบาดด้วยนี่ งงงงกับปืนที เออเออเออโอ้ยหลังเขา เฮ้ยมันมีหลังน้ำเด้อ
ตายเลยไป
โอ้เกือบตายกู
ดาวดาว
จะมาซอยกู
เจ้า
อุ้ยบ่น่าซ้ำมาเลย มันจะเกิดมาใหม่
โอ้ขอโทษครับ
เออมันจะเกิดมาใหม่แบกกันไว้ซะก่อน <laughs> บอก ว่าแต่ว่าซ้ำเลยก็ดีกันล่ะ
มันฟูมันฟู
เคยเคยยื้อไว้เท่านึง
ร้อยนัดเข้าไป
เขากลับมาขาเขา
หลัง หลังตายหรือเปล่าหลัง
บ่บ่บ่ ข่อยที่เกือบตาย
ก็เสียงอะ
ฮะ
ถอดถอดเลย
ข่อยที่เกือบตายเหมือนกัน มันยิงข่อยก็บ่เห็นมัน
เอ็มโฟมีลูก
นี่มองได้วะ ฝนก็เหี้ยงพุ่น
โดดมาแล้ว โดดมาแล้ว
ทางไหน
มากเนี่ย
ศัตรูข้างหน้า
โอเค
โดดมากบ่รู้ว่าสิย้านไป
อืมมาแล้ว อยู่ร่วมกันไว้ไอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว
โดดมากบ่รู้ว่าสิย้านไปดิ บ่งที่มาเฮ้ย
มันเสียว
โอ้
พกมามันเดียว
ทางไหนวะ
Watch out! Watch out!
มันอยู่ทางอันนั้นแหมเห็นมันลงไปข้างล่างได้ระวังเด้อแล่นเบอร์สองเห็นทางซ้ายบ่
First aid กูก็บ่มี
นั่นล่ะ
Watch out! Watch out!
อ๋ออยู่ทางนั้นบ่มันอยู่ในเขียวๆนั่นมันบ่
อยู่ในมันอยู่ในปล่องไหมอ้าย
ปองนี่มันขึ้นทางใดเนี่ยเฮ้ย
เนี่ยเจ้าแนมทางซ้ายเห็นมันเลยอ้าย
เออเออเออโอ้มันอยู่พี่
โอ้แล้ว ยี่
ตายยัง
บอกต้องไป
น็อก
เอ้ามันนอนอยู่เทิงนี่อ้าย
ไปล็อกไปล็อก
โอ้ตาย
ผมตายเลย
โอ้ยบ่มี
มันอยู่เทิง
ไอ้บ่มี first aid เดี๋ยวเดี๋ยว
โตทิม
ไอ้ปั๊มเลือดก่อน
ศัตรูข้างหน้า
แม่งเอ้ยอยู่ข้างเทิงนอนเหงาเลยวะ
ศัตรูข้างหน้า ศัตรูข้างหน้า
เออเออ
เจ้าหน้าที่ไปน็อกไปน็อก
มันเอาคืนเว้ยมันสิบ่ให้นั่นได้
โอ้ย
นี่
มามามาโอ้โห
ใช่แหละทีม
อยู่พี่น็อกเบิด
เทิงเด้อมันอยู่ข้างเทิงอ้ายเบอร์สี่
น็อกเบิด
ตายแล้วตายไปแล้ว
อืม
หาทีมก่อน
ซ้ำมันได้ซ้ำมันนั่นน่ะยิงฟรีอ้ายเบอร์สองเบอร์สองข้างหน้ายิงฟรี
ยก ยก อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
เบอร์สองข้างหน้ายิงฟรีเออเออ
นี่ไปไหนไอ้น้อง
มาชุบข้าข้ากี้ไม่โล
บ่อันทีมทีมเข้าไปใช้ ใช่หรอ
บ่สุ
อยู่ข้างล่างเลย
หาหาอยู่เลยเฮ้ยแล้วเฮ้ยแล้ว
ข้ากี้ตายเหรอ
เฮ้ยแล้วเฮ้ยแล้วไปนี่
เขาวงเขาวง
เออ
เดี๋ยวสูง
เดี๋ยวข้ากี้จะมีอันนั้นบ่มังหันเพื่อเดชบ่
มีมีไปเอาเลย
ไปเลย
เอาดิผมนอก
กันนกจุดจังสิให้สูบโอ้ยบ่ได้วะ
ยาเต็มข้างหน้าเลย
เออ
โอ้ยยังสิเก็บของอยู่กูละเงืดเดี๋ยวเจ้าทาชุบก่อนโอ้ยมาตาชุบก่อนได้อยู่มามามา
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
ยิ่งถิ่นซะ
ฆ่าตัวตาย
เออ
โอ้มันนอนเลยแหมเบอร์สี่เบอร์สี่ถึกตัวเดียวกันกับข้อยยิง
เผื่อที่มาวะ เผื่อที่
มันยืนหลายจุด
ไป
เนี่ยตัวทางเนี่ยยืนโง่ๆเลยแต่ว่าข้างเทิงแม่งนอนสึกที่เสียดายเว้ยบ่เห็นว่ามันอยู่ข้างเทิง
หา first aid ก่อนไอ้นี่จะมี first aid จังกันอย่างนี้ first aid โอ้ยสวยสวยเนี่ย
กระเป๋าสามข้างหน้า
เปลี่ยวอย่างอื่นเปลี่ยวทางอื่น
ไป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 
ไปไปไป
เขาวงไปเลยเขาวงเลย
มีรถบ่
วงไก่มากเลยวงอ่ะ
ใจมันยังเอาตายยังมีศักดิ์ศรีไป
เออ
เก็บของเจ้าเลย
หยิบเอาเอา
ยาสิบอันได้
ปาดคือไก่แท้ลูกเพ่หารถไหม
อุ้ยโหลดบ่เหรอ
มันเบิ่งไกลเดะเอาจริงๆมันแค่สี่ร้อยเมตร
แม่นบ่
สี่ร้อยอยู่ แต่นี่ปะ
พุ่นน่ะรถข้างหน้าบ่เห็นบ่อ้ายไอ้เหี้ยแล่นตรงไปเลย
โอเค
รถคันใหม่มันนั่งได้จักคนวะ
ไปแล้วไปแล้วเออมามามา
มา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 คอยถ่ายอยู่
โยม มาพี่
Marked a location.
มาพี่
คันใหม่มัน
Marked a location.
เดี๋ยวปั๊มเลือดเดี๋ยวปั๊มเลือดก่อน
เดินมา
คนเดียวหรือสองคน
แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ตายตายกูตาย
อ้าย
ตัวนี้
หื
สองเลย
มันนั่งได้สองหรือคนแม่นบ่
น่าจะสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวเราซื้อเฟือเดียดก่อนแป๊บนึง ไป
<laughs> เจ้าลงปั๊มยาเนี่ย
ไป
สุดแล้ว
สวย
ไปแล้
แคป
ว
สบายใจไป
แคปไปเลยได้คอนได้คอนเทนต์แล้ว
ไปหอด
แคปไปเลย
ไปหอด ไปหอดเขา
<laughs> เจ้าแค
เออ
ก็สวย
ปวิดีโอไว้เลย
ไปหอด
ได้คอนเทนต์แล้วอ้าย
ไปหอดเขาก็สวย
<laughs>
อืม
โอ้ยกอดเอวเนี่ยอิงติ่งเลยเว้ย
เอ้าเขาวงอยู่เว้ยท่านวงอยู่
มันไกล
กอดเอว
ใส่สะพาน
บ่ได้ไกล
กอดเอวเนี่ยอิงติ่ง ไป
อือ
หาวงวงหาวงเรียนก่อน สวยนี่ละเอานี่ละเอาเอานี่ละ
นั่น
อุ้ยยิงข่อยซะเนาะ
เห็นมาเลยดิ
มีคนเด้ข้างหลังมี
ไปไป
ข้างหลังมีคน
ปาดตี
เอาจอดจอด
ตีตี
โอ้
เอ้า
เดี๋ยวข่อยเปิดประตูให้ มามามา
เฉย มกแน่มกแน่มกมกมกเออ
เยี่ยง airdrop ไปแม่อ้ายมีคน โอ้ยิงรถระเบิดเลย
ยิงรวดบ่ได้ใส่แล้ว
อืม ยับออกยับออก
เฮ้ยแถวนั้นมันสี่สองเลยนี่
อย่างนี้
งานวะ มันอยู่มันอยู่ในวงหรือนอกวงวะ
ไปไปตึกไปตึกไปตึกพี่มาตึกพี่มาตึกพี่
หมอนะ
อยู่อยู่เทิงเขาอ้าย
โอ้เช็ดมันหลุดแล้ว
มาอย่าแยกอะไร
เฮ้ยโอ้มันอยู่นี่เลยตัวนี้
นั่น
กูเช็ดจังไงวะ
เสร็จแล้วเสร็จอ้ายเบอร์หนึ่งแล้วเบอร์สอง มาเบิ่งนะ เจ้าสมองเราไปยืนหม้องบันไดไหม มันแล่นผ่านบันไดอ้ายยิงฟรีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
โอ้ คุณลีเฮียยิงฟรี
เออ ตัวเดียววะ
Knock down.
อุ้ยถือว่าเขา
โอ้
ที่ได้ด้วยวะ
โอ้
เอ้าสวย ถูกชุบ เออ ปืนมือถูเขาหัน ฮี
อยู่กับบ้านฮิลิเฮีย สามหนึ่ง
เอาไปแล้วสอง
อืมบ่ทันซ่า
เอาอุ้ย
เอามันซุบกันได้
อยู่ไสล่ะเฮ้ยอยู่ไสวะ
กำลังบันไดกำลัง
โอ้ยเหยียบเหยียบเนาะนี่
เป็นไหน โอ้ยฟุกอีหลีกูชีวิตฟุกอีหลี
เหยียบเสย อี
มีระเบิดบ่มาขอแน่สิไป
แต่ว่าคนที่เฮียคิวสี่คนพุ่นเดะตานี้
ไป เอ้
ใส่ใส่ศพเจ้าอยู่ใส่สิไปปักให้อีหลี
ย โอ้ปักให้ทีมงานปักกลางตึกปักกันกลางหนทางกลางทาง
เอานี่เนาะเอากลางทางเดี๋ยวกลางทาง
เออ ไปอีกไปอีกหนทางทางดาดัง
นี่เนาะ
ปากได้อยู่ตีกลางตึก
เออ
บ่ฮู้ละ
ได้เนี่ย
เอามันคือปักบ่ได้เออ
ปัก นั่นล่ะ
ยู้ยเบิ่งอยู่ไส
เข้ามาทีละตัวก็ตาย
เบิ่งเบิ่งอยู่ไสคือกระจอกเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะเบิ่งได้จังให้เขายิงก็เกี่ยว
อยู่เทิงบันไดอ้าย
ใส่แล้วมันขึ้น
มุมบันไดเลย
ไปบอก
มันขึ้นจังได๋ล่ะนี่ นี่บ่
นี่
นี่แหละ
เบิ่ง
ตายคอรอ
อื้อคือกระจอกแท้ไปไปไปเอา
ดีที่สุดแล้ว โอ้กายฮา
โอ้ยเอลี่เจ้าได้สามคิวแล้วจะคือหัวสิวะ
เอาเปิดโหมดเนาะ